นะคะส่วนที่บ้านเราที่กำลังประชุมกันอยู่นะคะก็คือมีทั้งนายกแล้วก็มีตัวแทนของหน่วยงานต่างๆนะคะร่วมประชุมกันเพื่อจะเร่งหาทางอพยพคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลให้สามารถเดินทางกลับมาโดยเร็วที่สุดนะคะ นี่ย้อนไปดูช่วงเวลาประมาณบ่าย 3:10 น.ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไปถึงที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะเป็นประธานการประชุมในการเตรียมอพยพคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลในช่วง 16 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะในครั้งนี้มีการหารือก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์กับนายสรัญเจริญสุวรรณปลัดกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็เริ่มประชุมอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งการประชุมที่เกิดขึ้นมีทั้งเจ้าหน้าที่ผู้แทนหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมการประชุมอย่างเช่นคุณปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีทางคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพอากาศอธิบดีทุกกรมในสังกัดกระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติค่ะนอกจากนั้นก็มีการเชื่อมสัญญาณการประชุมทางออนไลน์ไปยังหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะก็ประสานกับทางสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลรวมไปถึงสถานเอกอัครราชทูตไทยสถานกงสุลใหญ่ไทยในบางประเทศแถบตะวันออกกลางและศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลด้วยขณะที่นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้โพสต์รายงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลของทางรัฐบาลหลังจากในช่วงเช้าไปต้อนรับคนไทยที่กลับมาจากอิสราเอลเป็นครั้งที่3 90 คนนะคะก็บอกว่ารัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบในอิสราเอลก็คือเยียวยาแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลในกรณีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากสงครามเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 40,000 บาท 2 คือรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินของชาวไทยที่เดินทางกลับมาเองนะคะตั้งแต่มีการประกาศภาวะสงครามในอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วก็ 3 ก็คือเชิญชวนภาคเอกชนที่ประสงค์จะสนับสนุนรัฐบาลในการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลในรูปแบบต่างๆตามความสะดวกค่ะสามารถติดต่อมาได้เพื่อให้การสนับสนุนได้เลย